นับกันเห็นๆนะครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ เมืองย่าโมนะครับ โคราชบ้านอิง นี่ก็ศูนย์โตโยต้า อ่าที่โคราชนะครับ วันนี้ส่งภารกิจ อ่าภารกิจส่งหลานมาออกรถ เดี๋ยวไปดู วิธีการนะครับนี่นี่เซลล์น้องเอกนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ก็พามา
ตรงนี้นะ
อ่าจัดจัดการ เก็บภาพนะครับ
สองสามอีกรูปหนึ่งนะครับ
นะครับป้ายก็เขียนว่าโตโยต้าโคราชนะครับ
สวยมากครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
เก้าแปดแปด <laughs> เป็นรถโตโยต้ากระบะสี่ประตูนะครับรุ่น Prerunner เนี่ย แล้วก็
โคตรเท่เลย
มาดู โอ้โหเนี่ยล้อแม็ก โอ้ ตกแต่งกันรอบคันนะครับ
ขออนุญาต
อ่า
เดี๋ยวแม่ยืนยืนข้างๆน้องฝั่งนี้ก็ได้ครับอ่าขออนุญาตยืนข้างๆพ่อ
อ่า อ่านี่ก็
มือขวาแม่วางไว้ขวาวางมือเยี่ยมเยี่ยมอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเราเยี่ยมพร้อมกัน
น้องเอกนะครับเซลล์ <laughs> อ่า
มือขวาแล้วมือขวาเยี่ยมเยี่ยมครับผม
อ่าเรามา ถ่ายช่างภาพนะครับนี่
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตดูก่อนครับหนึ่งสองสามอีกรูปนึงนะครับหนึ่งให้เยี่ยมนิดนึงครับแม่
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็สลับกันนะครับ
หนึ่งสองสามโอเคสวยครับผม
อ่า
เรียบร้อยครับ อ่าได้ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้านะรถลูกค้าเดี๋ยวจะกลายเป็นแนะนำลูกค้า
อ่าช่วงนี้นะครับเซลล์โดยน้องเอกใช่ไหม
อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจ ครับผมใช่ครับน้องเอกครับสวัสดีครับ
กำลังแนะนำอ่า คันนี้ก็คือลูกค้าอ่าแถมชุดแต่งรอบคันใช่ไหม
ถูกต้องครับอันนี้ลูกค้าสั่งให้ตกแต่งเป็นตัวทุนด้านะครับเอกก็
อืม
ใส่เป็นหน้าทุนด้าแล้วก็ใส่ล้อสิบแปดบันไดข้างกันชนหลัง roll bar เหล็กคือแต่งครบเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อืมครับ โอ้แม็กจ้าบมากเลยรอบสิบแปด
อันนี้ ครับผมจ้าบ
เออเดี๋ยวไปออกช่อง
เอกเอกก็วัยรุ่นจ้าบเหมือนกัน
ถ้าเผื่อมีลูกค้าสนใจผ่านช่องนี้จะจะ
ได้ครับเดี๋ยวมีค่าแนะนำให้
เลี้ยงเลี้ยงกาแฟ
เรื่องกาแฟ เรื่องกาแฟดูแลกันครับดูแลกันครับศูนย์แปดเก้า
<laughs> เลี้ยงกาแฟเนี่ยครับน้องเอกนะครับ
เก้าแปดแปด เก้าศูนย์เก้าเก้าครับเอกโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดครับฝากด้วยครับ
โอเค โตโยต้าโคราชมีสาขาเดียวสาขาเดียวใช่ไหม
อันนี้เป็นสำนักงานใหญ่ครับแล้วก็มีสาขารอบนอกสามอำเภอครับผมได้ครับเดี๋ยวดูแลให้ครับผม
สำนักงานใหญ่ โอเค ครับ
สวยเลยหล่อเลย
อืมเอาละ นี่นะครับเป็น Hilux เอ่อ รีโวนะครับ Prerunner โอ้งามจริง เก็บภาพมาฝากผู้ชมนะครับใครที่สนใจที่จะออกกระบะ คัน ดุดันนะครับยกสูง เรียนเชิญนะครับที่โตโยต้าสำนักงานใหญ่โคราช โอ้เนี่ยครับผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเขาเอามะนาววางไว้ บริเวณใต้ล้อทั้งสี่ล้อครับ เขาบอกเป็นเคล็ดลับนะครับ นี่ เป็นเคล็ดลับ เดี๋ยวรถก็จะออกแล้วนะครับเนี่ยวันนี้ญาติโดยน้องลูกเกด ก็ถือเลิกเที่ยงเก้านาที นะครับเที่ยงเก้านาทีก็จะออกจากโชว์รูม
แต่พระภูมิเจ้าที่ที่นี่ขอแล้วก็ได้เรื่อยๆครับ
อ่าฮะ เลขทะเบียนนะครับโปรด ท่านผู้ชมโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับนี่ เลขทะเบียนนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ผมชอบตรงไฟนะครับโอ้ไฟเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เนี่ยอลังการสวยงามจริงๆ ขณะนี้รถก็ได้เคลื่อนตัวออกนะครับ เจ้าของก็ถือเอาเลิกเอายาม เที่ยงเก้านาทีนะครับนี่น้องเอกเราเซลล์น่ารักมากครับ เคลื่อนออกจากโชว์รูมแล้วนะครับเมืองยาโม โคราชบ้านอิง ขอนำภาพบรรยากาศการออกรถป้ายแดงนะครับท่านใดไม่เคย เห็นก็เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์โตโยต้า โคราช ครับโอเคเอกไปแล้วนี่นะครับ <laughs> เซลล์ของเราน่ารักมากครับน้องเอก ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอ่าบ๊ายบายเมืองย่าโมโคราชบ้านเองครับสวัสดีครับ